If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาตี๋สล็อตกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ อ่าก็มาขอนำคนเล่นหน่อยวันนี้ พอดีคนในกลุ่มอยากให้นำนะครับผมก็อันดับแรกเลยขอแนะนำกลุ่มแกรนแจ็คพอตก่อนเลยนะครับผมแจ้งเกมตามช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลา และไม่พลาด นะครับผมเพจแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์แรกไว้ให้แล้วนะครับเลื่อนไปดูเลื่อนไปดู เข้าพูดคุยกันได้นะครับผมนุกนานนุกนาน ก็มาครับเกมนี้เลยครับผม จะนำเขาเล่นดูดีว่าจะนำแล้วร่วงหรือเปล่านะครับผม อ่ะก็อย่าดับแรกเลยไม่นำหนุนให้เล่นตาดูรูปความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะพกมาสามร้อยสิบหกนะครับต่อจากสาวถ้ำนะเล่นไม่แตก เอส เค โอ้โหคือแบบได้มา สามพัน แต่ อัด bet เยอะเกิน เอส เค เหลือสามร้อย มาต่อดีกว่ามาเอาเกมนี้แหละไม่โลภแล้วกูไม่โลภแล้ว bet สามบาทก่อนเลยมาเพื่อน มาดูว่าไหลหรือเปล่าครับผมนอกเวลานะตอนนี้คือเกมนอกเวลานะท่านผู้ชมเอ่ย ก็มาดูกันว่าจะไหลไหม มาตามล่านะครับเห็นเขาแตกนะครับเลยตาม แล้วก็มันเสือกนำเขาอีกท่านผู้ชมเอ้ยถุงมือลงเมื่อกี้เคอย่างสวยเลย เออเออ ลายสวยอยู่นะครับผมติดคำนวณบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้โหโอเคบอกเจ อยากหายต่อครับลูกเจต่อเลยเอออย่างนั้นแหละลูกเอ๋ยถุงมือต่อแล้วยังไงต่อครับลูกเคบอกปาแจซ่อมรถ หุ่นหน้าไปหนึ่งทีเนี่ยแตกเฉย เบ็ดสามนะครับได้ไปเก้าสิบแปดนะครับได้อยู่นะ ไม่น่าเครียด คูณจังหูเม็ดแต่ไม่ได้เลยไม่ได้คำนวณ ก็เจ็บคอแล้วครับผมอาจจะพูดเบาไม่ได้แหกปากเหมือนรอบที่แล้วนะครับหลายคลิปจังแล้ววันนี้กู โอ้โห เออใจเย็นเพื่อนคุยกันก่อน จอดเติมมันแป๊บไอ้น้องเอออย่างนั้นแหละลูกเคมาครับผมยังไงต่อครับผมวายเชื่อมตัวที่สองแล้วยังไงตับ ตับหัวใจมันเต้นตึบๆเออเออไม่ลงด้วย คูณสี่ไปครับแตกเฉยเอาเรื่องจัดเบ็ดห้าบาทนะท่านผู้ชมตอนนี้ เราขยับมาทีนิดขยับเข้ามาใกล้กันขยับความสัมพันธ์ของฉันและเธอเบ็ดสิบบาทกันไป โอ้โห เออมาบ้างมาบ้างลูกเออสวยงามมาลำเก้ามาลำแปดยังไงต่อ เล็กสิบเออถุงมือเต็มจอให้ได้แบบนั้นเฮียเกือบตะโกนนะกูเจ็บคอ <laughs> ดีใจแบบเงียบๆนะครับเนิบๆโอ้โหพระเจ้าช่วยถุงมือมาแบบ แล้วได้คูณดิคิดดูนึกสภาพเป็นไงแหละ พันสี่ร้อยห้าสิบแคปแป๊บโชว์ คือเล่นกับเขาอยู่นะครับผมในกลุ่มนะใครที่อยากแบบพูดคุยมีส่วนลงส่วนร่วมนะครับหมายแรกใต้คลิปเลย เฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะมาต่อดีกว่า เดี๋ยวมันจะ อะไรวะเสริมความยาวสาวความยืด <laughs> เบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบาเพื่อนขอไหลๆขอไหลๆ โอเคคูณเก้าไปเฮียมันจะเยอะเลยแต่ก็ไม่เยอะได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆไปสามสิบแล้วกันนะผมเราจะมาหยอดน้ำข้าวต้มกัน เยี่ยงไงหยอดไปหนึ่งทีบาแจมาแล้วแล้วยังไงลูกเคต่อเนื่องเลย ฮ่ายะเออลูกเอกูหยอดเบ็ดสามเบ็ดสามสิบครับผมอย่างไงต่อโอเคบอกสิบเต็มจอไปแสงมันจ้าเอออย่างนั้นแหละลูกสวย คูณหกไปพางเข้าไปสองร้อยคูณหกเท่าไหร่วะ พันถึงไหมวะ สองร้อยคูณหกเอ้ยสองพันเฉย เอาเรื่องจัด มาแล้วว่ะมาแล้วเพื่อนหยอดน้ำข้าวต้มแล้วเถือกติดมาเฉยไปโอ้โหส่งมือมาบ่อยมากเลยครบครบแล้วไงต่อครับผมเคบอกเจ คูณสิบเอ็ดไปสิครับผมจังหวะนี้หนึ่งพันกว่าแน่นอน อ้าวไม่ถึงพันเหรอวะคูณเฮียอะไรคูณผิดไปเนี่ยถามจริง <laughs> ลูกคิดเลขผิดปะ bet ร้อยนะครับผมเราลองมาหยอดกันดู bet ร้อยดีกว่าโอ้คูณแปด โอ้โหไม่เอาแบบสาวทำนะลูกนะ ที่แตกมาแล้วก็หมดตูด อุ้ยโอ้โหเฮียเอ้ยคำนวณน้อยแล้วได้คูณสิบห้านะมึงเอ๋ยเจริญพรเลยนะโยม เรามาตามล่าหาฟรีสปินกันดีกว่าเพื่อน bet ร้อย อ้าว เอิ่ม อาม ค้างเฉยเอ็ดเคโอ้โหคนดวงกันจะมาเย็ดเป็ด เป็ดค้างนะหรือว่าอะไรค้างวะ สักครู่นะครับเดี๋ยวอ่าขออนุญาตปิดเปิดใหม่สักครู่นะครับผม มา โอ้โหต่อเลยวะ เฮ้อขัดดวงจัดว่ะเพื่อนเมื่อกี้โอ้โหหลุดเฉยเอ็ดเคมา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 ต่อดีกว่าเพื่อน ลองเป็นร้อยผมจะแตกไหมเนี่ย ผิดสูตรหมดกู อืม เออเออ ว่าอะไรผิดสูตรแล้ว เป็นสามสิบอยู่ครับตอนนี้ลดมาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยอ่าหยอดน้ำข้าวต้มกันต่อ เจ็บคอมากเลยตอนนี้ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยการกดซับนะครับผมกดไลค์กันให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน bet ห้าสิบมา โอ้ไอ้เฮียเอ๋ยขัดดวงเมื่อกี้หลุดเฉย คนแม่งเอ๋ยโอ้โหปั๊มน้ำมันไม่ได้ด้วยหัวใจกูระดับหัวใจอ่ะ อืม ไอ้เหี้ยเออเออเอออย่างนั้นแหละลูกโอ้โหสวยครับผมบาแจมาเจ็ดร้อยโอ้โหเก้าร้อยคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณห้าสวยงามตอนได้แบบนี้สิลูกเอ๋ย สี่พันหกสิบสองนะครับผมดอกนี้เจ็ดพันแล้วว่ะเพื่อน มาดูกันเจ็ดร้อยมาหยอดนะเขาต้มกันต่อไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มแน่นอนเจ็ดร้อยมึงรอกูก่อน ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยเคเมื่อกี้กูเสียวแบบเป็นสาวถ้ำนะครับอุ้ย <laughs> ถ้ากูเพิ่มเจ็ดร้อยนะมึงเอ๋ย บันเทิงเริงลั่นกันเลย จิ้มโบ๊ะแตกบะไหมรอบนี้เรามาดูกันคูณเท่าไหร่ คูณหกเออคูณเก้าไปก่อนสะสม บาฟสิบหกไปแล้วจังหวะนี้ เท่าไหร่เพื่อนเท่าไหร่เพื่อน ขอเหอะขอเหอะ อ่า เจ็ดแม่คูณอย่างเดียวเลยยัดเป็ด โอ้อย่างเดียวเลยยัดเป็ดอ่าสวยงาม สองพันแปดเน้นๆไปเออคูณเยอะนะครับบอกเลยถ้าติดคำนวณแม้แต่นิดนึงอ่ะกูบอกว่าไหล คูณยี่สิบเอ็ดโอ้หมด แต่คูณจริงว่ะเพื่อน สองพันแปดนะครับดอกนี้โอ้โหอะไรเสียงรถ ไม่ถึง สิบเค ว่ะ สักนิดแล้วกันนะผมผมขอ สิบเค พออ่ะ สิบเค กูไม่โลภเลยอ่ะจริงๆมา ทางนี้เถอะ สักนิดเถอะเพื่อน ไอ้ เปรี้ยงไปหนึ่งที อีกหนึ่งทีละกัน อีกสักทีโอ้โหปั๊มน้ำมันกู โอ้โหเอาเรื่องจัด แข่งมาแล้วเนี่ย เออสวยงามครับผมตอนนี้รถสปอร์ตออกมาโอ้โหโอเคบอกรถสปอร์ต เอส เค สวยงามครับผมคูณสิบห้าไปเรียบร้อยโรงเรียนจีนท่านผู้ชมเอ๋ย เมื่อกี้ดอกโอ้โห เรียบร้อยครับผม สิบเค แถมมาเท่าไหร่วะโอ้ สิบเอ็ดเค พอดี โอเคครับถือว่าไหลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม อ่าเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมเลยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้พลาดไม่พลาดเออไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ และใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเป็นแรกเลยใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับเลื่อนลงไปดูนะจ๊ะ เออเป็นว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคให้ผ่านนะครับห้าดาวไปเลยถือว่าไม่แข็งมาก อ่ะก็เจอกันใหม่วันหน้านะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนเลยนะครับผมไม่ไหวแล้วกูเจ็บคอเหลือเกิน สวัสดีครับ